สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลง 3 ช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือ ช่วงที่ 1 เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่ 2 เวลา 12 นาฬิกา 15 นาที และช่วงที่ 3 จะเป็นเวลา 18 นาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ไปชิวชิวสะดุ้ง เธอต้องการหลีกเลี่ยงโดยไม่รู้ตัว แต่ไม่รู้ว่าทำไมในขณะนั้น การเคลื่อนไหวของเธอช้า หรือบางทีการเคลื่อนไหวของหลานเซียนหยูก็เร็วเกินไปเล็กน้อย และเธอไม่สามารถตอบสนองได้เลย หลานเซียนหยูเองก็ตกตะลึงเล็กน้อยในขณะนั้น ดูเหมือนเขาจะรู้สึกอะไรบางอย่าง การควบคุมคุณลักษณะอวกาศดูเหมือนว่าไม่ใช่ทั้งหมดดูเหมือนว่าจะมีการผสมผสานที่ยอดเยี่ยมกับพลังทางจิตวิญญาณของเขาเอง ข้าเกลียดเจ้าจริงๆ ไปเฉียวเฉียวยกมือขึ้น แล้วชกหน้าอกของเขาเบาๆ แต่เธอก็รู้สึกได้ว่าหลานเซียนหยูดูแตกต่างออกไป หลานเซียนหยูยิ้มและพูดว่า เจ้าจะไม่เชิญข้าเข้าไปข้างในงั้นเหรอ ไม่ ไปชิวๆหน้าแดงเล็กน้อย ตอนนี้เธอรู้สึกแปลกเล็กน้อย หลานเซียนหยูดูเหมือนจะกลายเป็นเตาหลอมต่อหน้าเขา เธอไม่มีแรงต้านทานเลย ไม่มีเลย หัวใจของเธอก็เต้นเร็วขึ้น เธอกังวลเล็กน้อยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเธอยอมให้เขาเข้ามาจริงๆ ทุกคนกำลังรอความช่วยเหลือจากเจ้าในการเลือกสมบัติแห่งสวรรค์และโลก รีบไปกันเถอะ ไปชิวๆจับมือของเขาและบินขึ้นไปด้วยความตื่นตระหนก หลานเซียนหยูพูดด้วยความประหลาดใจ เกิดอะไรขึ้นเชียวๆทำไมข้าถึงคิดว่าเจ้ากลัวข้านิดหน่อย ไปชิวๆหันไปมองเขา เจ้ารู้ไหมว่าข้าคิดอะไรอยู่ หลานเซียนหยูส่ายหัว นั่นเป็นไปไม่ได้ แต่ข้าสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ของเจ้า ไปชิวๆกล่าวว่า ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ความผันผวนของสายเลือดในร่างกายของเจ้า มีผลกระทบอย่างมากต่อข้า ข้าไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ จู่ๆหลานเซียนหยูก็พูดขึ้นว่า ข้าเพิ่งสร้างความก้าวหน้า และข้ายังไม่สามารถควบคุมพลังของข้าได้ ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปราบปรามมัน ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น เขาควบคุมการไหลเวียนของกระแสสายเลือดของเขาให้ช้าลง แล้วใช้พลังจิตจัดการป้องกันและแยกมันออกไป ด้วยลมหายใจของแกนมังกรไปชิวๆถอนหายใจด้วยความโล่งอก พวกเขามาถึงลานบ้าน ริมฝีปากของหลานเซียนหยูขยับและเขาก็พูดอะไรบางอย่าง ในทิศทางของหอพักของเพื่อนๆของพวกเขา ทันใดนั้น หอพักก็เปิดออกและเพื่อนๆของเขาก็ลอยออกมาทีละคน และไปที่ลานหน้าบ้าน ก่อนที่ทุกคนจะมาถึงไปจิวๆก็โน้มตัวไปที่หูของหลานเซียนหยูและกระซิบว่า จริงๆแล้วรู้สึกดีที่ได้สัมผัสสายเลือดของเจ้า ราชินีปีศาจผู้อาวุโสกล่าวว่า ให้ข้าได้ฝึกฝนกับเจ้าในอนาคต และข้าจะรู้สึกดีกับเจ้ามากขึ้น จะมีการพัฒนาที่ดี และการทำให้สายเลือดของข้าบริสุทธิ์จะช่วยได้มาก แต่ทว่าเจ้าไม่ควรปล่อยให้ข้ารู้สึกถึงความแข็งแกร่งของสายเลือดของเจ้า มันเหมือนกับหม้อหลอมละลายทำให้ข้ารู้สึกเหมือนผีเสื้อกลางคืนกำลังบินเข้าไปในเปลวไฟ ปากของหลานเซียนโยเต็มไปด้วยอารมณ์ เขายิ้มอย่างชั่วร้าย ผีเสื้อกลางคืนบินเข้าไปในเปลวไฟงั้นเหรอ เจ้ากำลังโยนตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนของใครบางคนหรือไม่ มันรู้สึกดีมากจริงๆ เจ้าบ้า เจ้าไร้ยางอาย ไปชิวๆตีเขาอีกครั้ง ในเวลานี้ทุกคนก็ลงมาทีละคนและลงสู่พื้นหน้าลานบ้าน หลานเซียนหยูยืนอยู่ตรงนั้น เมื่อพวกเขาเห็นหลานเซียนหยูพวกเขารู้สึกชัดเจนว่าหลานเซียนหยูนั้นแตกต่างออกไป แม้ว่าเขาจะยืนอยู่ตรงนั้น แต่ก็ทำให้ทุกคนมีความรู้สึกลวงตา ราวกับว่าเขาไม่ใช่ตัวตนที่ควบแน่น ผู้นำเจ้าสร้างความก้าวหน้าอีกแล้วงั้นเหรอ เฉินเล่ยมองดูหลานเซียนหยูด้วยความอยากรู้อยากเห็น ใช่ เจ้าอยากจะลองดูไหม หลานเซียนหยูพูดด้วยรอยยิ้ม เขาและเฉินเล่ยแข็งแกร่งที่สุดในทีม หลังจากที่เฉินเล่ยทะลุทะลวงผ่านวงแหวนที่7เบฮิมอสสีทองก็ประสบกับการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ และมีพลังอย่างมาก หลานเซียนหยูแทบจะไม่สามารถผูกมัดกับเขาได้มาก่อน เฉินเล่ยยิ้มและพูดว่าตกลง ข้ารู้สึกเหมือนว่าข้าก็แข็งแกร่งมากเมื่อเร็วๆนี้ ในขณะที่เขาพูดอย่างนั้น เขาก็ยื่นมือไปที่หลานเซียนหยูแล้ว หลานเซียนหยูหยัดมือขวาของเขาและทั้งสอง ก็ประสานฝ่ามือเข้าด้วยกันและออกแรงในเวลาเดียวกัน รัศมีอันดุร้ายที่เกิดจากถิ่นทุรกันดารก็ระเบิดออกมาจากร่างของเฉียนเล่ยซึ่งเป็นรัศมีของสัตว์ร้ายเบฮีมอสสีทอง เสียงคำรามของมังกรสายเลือดที่ปรากฏบนร่างของหลานเซียนหยูก็ดังขึ้นเช่นกัน พลังอันทรงพลังทั้งสองปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของทั้งสองข้างในเวลาเดียวกัน และครู่ต่อมาดวงตาของหลานเซนโยก็เปลี่ยนเป็นรูม่านตาแนวตั้ง ร่างกายของเฉินเล่ยตกลงเกือบจะในทันที เขารู้สึกว่าพลังมหาศาลที่เขาไม่สามารถต้านทานได้กดทับเขาไว้อย่างกระทันหัน รัศมีอันดุร้ายของเบเฮมอสสีทองที่โดยปกติจะต้องถูกระงับนั้นถูกแช่แข็งและสลายตัวไปในทันที เขาสัมผัสได้ถึงพลังของเจ้าอ้วนสีทองด้วยซ้ำตัวสั่นและดูเหมือนว่ามันจะปรากฏขึ้นหลังจากรู้สึกถึงเสียงคำรามของมังกรของหลานเซนโย หลานเซนโยหยุดพลังของเขาทันทีและเฉียนเล่ยก็ไม่ล้มลงกับพื้น แข็งแกร่งมากเฉียนเล่ยพูดด้วยความประหลาดใจ ข้าไม่สามารถแข่งขันได้เลยแม้แต่นิดเดียวผู้นำพลังของเจ้าน่ากลัวเกินไปหลานเซนยูมองไปที่มือขวาของเขาเกศสีทองที่มือขวาของเขาเพิ่งหายไป ไม่รู้ว่าตอนนี้พลังของเราแข็งแกร่งขนาดไหนแต่มีความคิดอยากจะฉีกพื้นที่ ผู้นำรัศมีสายเลือดของเจ้าดูเหมือนจะทำให้ข้ากลัวเล็กน้อยแต่มันก็ทำให้สายเลือดของข้าผันผวนอย่างรุนแรง เหลียวเฟิงพูดกับหลานเซียนโหยเมื่อเจ้าใช้ความแข็งแกร่งของเจ้าตอนนี้มันเหมือนกับว่ามีเตาหลอมขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมันเหมือนกับว่ามันดึงข้า ข้าก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันไปชิวชิวพูด หยวนเอินหุยหุยพยักหน้าข้าก็รู้สึกนิดหน่อยเหมือนกันดูเหมือนว่ามังกรเอลจะกลัวเจ้าแต่ก็อยากจะอยู่ใกล้เจ้าด้วย หลานเซียนโหยวครุ่นคิดเล็กน้อยและเขาเข้าใจว่าสิ่งนี้ควรจะเหมือนกันกับทั้งสามคนของพวกเขาที่มีสายเลือดเกี่ยวข้องกับมังกร เขาทะลุผ่านไปยังวงแหวนที่6ซึ่งหมายความว่าสายเลือดของเทพเจ้ามังกรแข็งแกร่งขึ้น และสายเลือดทั้งสองของราชามังกรทองและราชามังกรเงินก็ผสานกันอย่างใกล้ชิดมากขึ้น กลิ่นอายของเทพเจ้ามังกรที่ปล่อยออกมามีผลกระทบต่อพวกเขาราวกับเตาหลอม มาลองฝึกฝนด้วยกันทีหลังตอนนี้มาช่วยเจ้าเลือกสมบัติสวรรค์และโลกกันดีกว่ารองปรมาจารย์สาราเทพสมุทรพูดว่าอย่างไรบ้างมากับข้าในขณะนี้เสียงของหวังเทียนหยูก็ดังขึ้นและครู่ต่อมา พรหมายุทธเทพเจ้าสายฟ้าก็ปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน เขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อรู้สึกถึงรัศมีที่ผันผวนบนร่างกายของหลานเซียนโหยและพบว่าเขาไม่สามารถมองเห็นสถานการณ์ของหลานเซียนโหยได้อย่างเต็มที่ หลานเซียนโหยไม่ใช่พระเจ้าอย่างแน่นอนแต่เขาได้เริ่มแสดงคุณสมบัติระดับเทพแล้ว เขาไม่รู้ว่าหลานเซียนโหยทะลุทะลวงได้อย่างไร แต่เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนเห็นได้ชัดว่ามีการก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพหวังเทียนโหยเข้าใจว่าสิ่งนี้ต้องเกี่ยวข้องกับถังโอเรนสิ่งที่เขาไม่รู้ก็คือการพัฒนาของหลานเซียนโหยนั้นแท้จริงแล้วต้นไม้นิรันดร์ได้ใช้ต้นกำเนิดระดับเทพเป็นจำนวนมาก หวังเทียนหยูพาพวกเขาไปอีกฟากหนึ่งของเมืองท้องฟ้านิรันดร์ ข้าจะพาพวกเจ้าไปยังดินแดนแห่งนางฟ้า นั่นคือสิ่งที่สถาบันการศึกษาใช้บำรุงเลี้ยงวัสดุจากสวรรค์และสมบัติทางโลกที่มีอายุมากกว่า100,000 ปี วัสดุจากสวรรค์ทั้งหมดที่นั่น สมบัติทางโลกที่นั่น เกือบทั้งหมดมีความฉลาดและสามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ดังนั้น หลังจากที่เจ้าเลือกพวกมันแล้วเจ้าจะไม่กินพวกมันโดยตรง แต่เพื่อให้พวกมันจำพวกเจ้าได้ แปลงร่างเป็นการดำรงอยู่เหมือนจิตวิญญาณโดยอาศัยร่างกายของเจ้าที่มีอยู่จริง ดินแดนแห่งนางฟ้า นี่เป็นสมบัติอีกชิ้นหนึ่งของเมืองท้องฟ้านิรันดร์อย่างไม่ต้องสงสัย ต้นไม้นิรันดร์มีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก และเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิต การปลูกสมุนไพรนางฟ้าอายุแสนปีที่นี่ จะมีผลอย่างไม่ต้องสงสัย โดยได้ผลลัพธ์2 เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว คนทั้งเจ็ดติดตามหวังเทียนโหยไปที่ขอบภูเขาต้นไม้ ยื่นมือขวาออก และกลุ่มแสงสีเขียวก็ส่องบนฝ่ามือของพวกเขา หลานเซียนโหยรู้สึกถึงความผันผวนของมิติที่แปลกประหลาดทันที และครู่ต่อมา ประตูไฟสีเขียวอ่อนก็เปิดออกอย่างเงียบๆ ประตูแสงที่ต้นไม้โบราณสีทองเมื่อก่อนไม่มีแรงดึงดูดที่แข็งแกร่งเช่นนี้ แต่มีลมหายใจแห่งธรรมชาติออกมาจากประตูแสง ไม่ว่าจะเป็นศาลาเทพสมุทรหรือสถานที่แห่งนี้ล้วนเป็นพื้นที่เล็กๆที่เปิดโดยต้นไม้นิรันดร์ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดเล็กที่มั่นคงมาก ต้องบอกว่าในแง่ของพื้นที่โรงเรียนซือไดเคอร์อยู่ในระดับแนวหน้าของสหพันธรัฐอยู่แล้ว แน่นอนว่านี่เป็นเพราะการสนับสนุนของต้นไม้นิรันดร์ด้วย มีพื้นที่เล็กๆ3แห่งที่หลานเซียนอยู่รู้จัก รวมถึงมิติเจ็ดศักดิ์สิทธิ์ลมหายใจสดชื่นกระทบใบหน้าของพวกเขา เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในพื้นที่เล็กๆที่ไม่เหมือนใคร ความรู้สึกแรกคือดูเหมือนว่าทุกรูขุมขนในร่างกายของพวกเขาจะเปิดออก กลิ่นหอมอ่อนๆดูเหมือนจะมีพลังเวทมนต์ซึ่งทะลุผ่านรูขุมขนและทำให้ร่างกายชุ่มชื้น ที่มองเห็นเป็นภูเขาลูกเล็กๆข้างๆภูเขา เป็นแอ่งน้ำใสจนมองไม่เห็นขอบเลย มันเหมือนทะเลสาบขนาดใหญ่ บนเนินเขาและริมทะเลสาบ มีคนนั่งหรือนอนอยู่บ้างอย่างสบายใจ เมื่อรู้สึกถึงการมาถึงคนเหล่านี้บางคนก็จ้องมองไปแล้ว พวกมันไม่ได้อยู่ในร่างมนุษย์ทั้งหมด แต่ละตัวมีลักษณะสีผิวและสีผมเป็นของตัวเอง บางตัวแทบจะแยกไม่ออกจากมนุษย์ แต่ก็มีเจ้าของที่มีรูปร่างหน้าตาแปลกๆ เช่น ผิวสีเขียวหรือสีแดงด้วย หลังจากที่เห็นหวังเทียนโหยและหลานเซียนโหยคนอื่นๆเข้ามา ผู้คนเหล่านี้ดูเหมือนจะตื่นเต้นมาก และพวกเขาก็ล้อมรอบพวกเขาด้วยเสียงเชียร์ ในที่สุดสถาบันการศึกษาก็เต็มใจที่จะพาคนมาที่นี่แล้วเหรอ ข้าแทบจะเบื่อตายอยู่แล้ว เลือกข้า เลือกข้า ชายหนุ่มที่มีผิวสีเขียวอ่อนรีบวิ่งเข้ามาอย่างตื่นเต้น แต่ทว่ามีหญิงสาวผมสีแดงตาสีฟ้าที่อยู่ข้างหลังเขาขว้างแส้สีแดงออกมาแล้วดึงเขากลับ เจ้าใจเย็นกว่านี้หน่อยได้ไหม เจ้าจะทำให้พวกเราทุกคนอับอาย เจ้ากำลังทำอะไร ข้าแค่ทำตาม เจ้าก็อยากจะทำไม่ใช่เหรอ เจ้าไม่อยากออกไปงั้นเหรอ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้ เจ้ามันน่ารำคาญจริงๆ สิ่งมีชีวิตอื่นๆที่นี่ก็เริ่มพูดเช่นกัน และความรู้สึกสงบก่อนหน้านี้ก็หายไปจนหมด หวังเทียนหยูไม่แปลกใจกับสถานการณ์ของพวกเขาอีกต่อไปและพูดกับหลานเซียนหยู และทีมของพวกเขา ผู้อาวุโสเหล่านี้ล้วนเป็นสมบัติของสวรรค์และโลก ต้นกำเนิดของพวกเขาก็แตกต่างกันไป ส่วนใหญ่มาจากดวงตาน้ำแข็งและไฟของสำนักถัง หลังจากฝึกฝนร่างมนุษย์ที่นั่นแล้ว ก็มาที่นี่ ดินแดนนางฟ้าได้รับพรจากต้นไม้นิรันดร์ซึ่งเหมาะสำหรับการฝึกฝนของพวกเขามากกว่า โดยเฉพาะการทะลุทะลวงไปสู่ระดับเทพ ต่างจากสัตว์วิญญาณ หญ้าสมุนไพรนางฟ้าสามารถฝึกฝนได้จนถึงระดับเทพ มันเป็นไปได้ดังนั้น บรรยากาศที่นี่จึงแปลกมาก เพราะอากาศมีชั้นบรรยากาศซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึกฝน ชายชราที่มีผิวสีทองซีดขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วพูดว่า เสี่ยวหวัง เจ้าเป็นผู้นำคนเหล่านี้มา คนหนุ่มสาวเหล่านี้ต้องการพวกเราไปฝึกฝนด้วยหรือไม่ ถ้าไม่เช่นนั้นพวกเราจะแยกย้ายกัน หวังเทียนหยูกล่าวว่าท่านจิน ครั้งนี้เป็นไปตามที่ท่านหวังไว้ คราวนี้พวกเขามาที่นี่เพื่อพาพวกท่านบางตัวออกไป ผู้หญิงผมสีม่วงพูดด้วยความประหลาดใจว่า สิ่งนี้คืออะไรสถาบันการศึกษาใจดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ปล่อยให้คน7คนมาเลือกสมุนไพรด้วยตัวเอง หวังเทียนหยูกล่าวว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ พวกเขามีส่วนร่วมต่อสถาบันการศึกษาอย่างมาก หากท่านสนใจท่านสามารถรอการคัดเลือกได้ที่นี่ หลานเซียนหยูยังแอบสังเกตระหว่างการสื่อสารของพวกเขา จากสิ่งที่เขาเห็นจนถึงขณะนี้ มีชายและหญิงประมาณ100ตัว และมีคนอยู่ห่างไกลที่ยังมาไม่ถึง มีคนประมาณ 60 หรือ 70 คน มารวมตัวกันต่อหน้าพวกเขา ความตกใจในใจของเขาในเวลานี้เกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ เราต้องรู้ว่าหากเราต้องการที่จะฝึกฝนเป็นมนุษย์ เราจะต้องฝึกฝนอย่างน้อย 100,000 ปี กล่าวอีกในหนึ่ง ที่นี่มีผู้คนหลายร้อยคนที่ฝึกฝนมานานกว่า 100,000 ปี หญ้าสมุนไพรยังถือได้ว่าเป็นสัตว์วิญญาณประเภทพืช แม้ว่าคนเหล่านี้อาจไม่สามารถต่อสู้ได้ทั้งหมด แต่จริงๆแล้ว พวกเขาสามารถวัดได้ด้วยสัตว์วิญญาณแสนปี รากฐานของโรงเรียนซูไดเคอร์นั้นแข็งแกร่งกว่าที่คิด ดูเหมือนว่าคนที่ชื่อจินจะรับผิดชอบในหมู่คนเหล่านี้ และพูดกับหวังเทียนอยู่ว่าถ้าอย่างนั้น ให้คนหนุ่มสาวเหล่านี้ปลดปล่อยความสามารถของพวกเขาให้พวกเราดูหน่อย หวังเทียนอยู่พยักหน้าและมองไปที่หลานเซียนอยู่ หัวใจของหลานเซียนหยูขยับเล็กน้อยและพูดว่า เจ้าคนบ้าหลิวเฟิง เจ้าแสดงก่อนเลย เขาไม่มีความตั้งใจที่จะเลือก แม้ว่าสถาบันการศึกษาจะไม่ได้พูดอะไรเลย และถังเหรินก็ไม่ได้อธิบายอะไรให้เขาฟัง เมื่อเขาจากไป เขาก็มองเห็นระดับของทะเลแห่งชีวิตลดลง ซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับการพัฒนาของเขา โดยธรรมชาติแล้วเขาจะไม่เลือกวัสดุธรรมชาติและสมบัติทางโลกที่นี่ สิ่งที่เขาได้รับนั้นยิ่งใหญ่เกินกว่าสมบัติแห่งสวรรค์และโลกยิ่งไปกว่านั้น เขาไม่ต้องการเปิดเผยรัศมีของเขา เพราะเขากลัวฉากเดียวกันกับในดาวเซียนหลัว เขายังมั่นใจในความน่าดึงดูดใจของเขามาก ตกลง หลิวเฟิงก้าวไปข้างหน้า ขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าทีละขั้น วงแหวนวิญญาณก็เกิดขึ้นจากเท้าของเขา เมื่อราชามังกรขาวหยิบหอก เสียงคำรามของมังกรต่ำดังขึ้น หอกเรืองแสง และความผันผวนของมิติที่แปลกประหลาด เริ่มเป็นจังหวะอย่างเข้มข้นรอบๆตัวของเขา ทุกสิ่งรอบตัวเขาเริ่มดูไม่จริง ดูเหมือนว่าเขาสามารถเดินทางผ่านอวกาศได้ตลอดเวลา สวัสดีครับผู้อาวุโส ข้ามีชื่อว่าเหลียวเฟิง ข้ามีวิญญาณยุทธการต่อสู้ที่กลายพันธุ์ และมีหอกราชามังกรขาว ข้ามีจิตวิญญาณของสัตว์วิญญาณที่ชื่อมังกรหนาม ในแสงสีเงินวาบมังกรหนาม ซึ่งเมื่อโตเต็มที่ยาว 10 เมตรก็ปรากฏตัวอยู่ข้างๆเขา แล้วส่งเสียงร้องด้วยเสียงคำรามต่ำ ความผันผวนของอวกาศโดยรอบก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น หญ้าสมุนไพรอมตะอายุ 100,000 ปีจำนวนมากในปัจจุบัน อดไม่ได้ที่จะพยักหน้าบ่อยๆ รู้สึกกระตือรือร้นที่จะลอง คนที่ชื่อจินหันกลับมามองเพื่อนๆของเขาแล้วพูดว่า ถ้าพวกเจ้าเต็มใจจะตามเขาไป โปรดออกมาข้างหน้า ท่ามกลางฝูงชนจู่ๆก็มีคนมากกว่า10กว่าคน ออกมารวมตัวกันรวมถึงชายหนุ่มที่เป็นคนแรกที่เขารีบเร่ง คนที่ชื่อจินพูดขึ้นว่า ดินแดนนางฟ้าเหมาะมากสำหรับเราในการฝึกฝน แต่มันยากมากที่จะทะลุทะลวงไปถึงระดับเทพยิ่งไปกว่านั้น เรายังฝึกฝนจนกลายเป็นมนุษย์ หากเราเจอสหายที่เหมาะสมเราก็อยากจะออกไปดูเพิ่มเติมข้างนอก เพื่อสัมผัสโลกภายนอกโดยเฉพาะโลกของดวงดาวอื่นๆ แต่ถ้าเราไม่พึ่งพาพลังงานชีวิตอันมหาศาล พลังงานชีวิตของเราเองก็จะสูญเสียไปดังนั้น เราจึงเต็มใจเป็นจิตวิญญาณมาก และใช้สัญญาที่เท่าเทียมกันของเรา ชีวิตสามารถมอบให้ท่าน และสร้างรูปแบบสหายกับท่านได้ ซึ่งจะต้องอธิบายล่วงหน้า หากท่านฝึกฝนถึงระดับเทพในอนาคต ระดับของเราจะยกระดับขึ้นเป็นระดับเทพด้วย และเราสามารถเลือกที่จะแยกจากท่านได้แน่นอน หลักฐานก็คือต้องมีพลังมหาศาลที่สามารถรองรับร่างกายระดับเทพของเราได้ดังนั้น ก่อนที่ความแข็งแกร่งของท่านจะไปถึงระดับเทพ สหายสัตว์วิญญาณประเภทพืชที่ท่านเลือกก็จะติดตามท่านไปด้วยเสมอ แต่หลังจากที่ท่านทะลุผ่านระดับเทพก็ไม่จำเป็น นี่เป็นข้อตกลงของเรากับสถาบันการศึกษาด้วย ตกลงไหม จากนั้นหลานเซียนหยูและทีมของพวกเขาจึงเข้าใจ กล่าวอีกในหนึ่งหากพวกเขาทำสัญญากับสมบัติสวรรค์และโลกพวกนี้ พวกเขาสามารถเพลิดเพลินกับพลังชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนได้ทันทีเพื่อพัฒนาตนเอง แต่ทว่าผู้นำประเภทพืชเหล่านี้จะมีความสัมพันธ์ทางชีวภาพกับพวกเขาด้วยในอนาคต พวกเขาจะพัฒนาระดับของตัวเอง เมื่อระดับการฝึกฝนดีขึ้น เนื่องจากเป็นสัญญาที่เท่าเทียมกัน จึงเป็นไปได้ที่จะแยกตัวออกไปหลังจากถึงระดับเทพแล้ว นี่ควรเป็นเหตุผลที่คนที่ชื่อจีนขอให้พวกเขาแสดงความสามารถ ผู้ที่ถูกส่งมาที่นี่โดยสถาบันการศึกษาและสามารถเลือกสัตว์วิญญาณประเภทพืช จะต้องมีศักยภาพในระดับที่จะเป็นเทพได้ จะเหมาะสมหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล ในเวลาเดียวกัน สัตว์วิญญาณประเภทพืชเหล่านี้ ก็ต้องเห็นศักยภาพของวิญญาจารย์ด้วยตนเองสำหรับพวกเขา นี่เป็นทางลัดในการทะลุทะลวงไปสู่ระดับเทพ หากวิญญาจารย์มนุษย์มีความสามารถอย่างมาก และมีโชคลาภและโอกาสที่ดี ก็เป็นไปได้ที่จะฝึกฝนถึงระดับเทพภายในไม่กี่ทศวรรษ สำหรับสัตว์วิญญาณประเภทพืช ทศวรรษเป็นเพียงพริบตาเดียวยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา พวกเขาสามารถติดตามเพื่อนๆ เพื่อออกไปดูโลกภายนอกได้ดังนั้น พวกเขาจึงต้องกระตือรือร้นอย่างมาก นี่เป็นรุ่นที่น่าสนใจจริงๆหลานเซียนหยูแอบคิดอยู่ในใจ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ